ครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะ <laughs> สวัสดีครับสาวสวยนะฮะที่มีชื่อว่าน้อง
ใส่
ใจเดินทางมาจาก
บางบ่อ
บางบ่อนะฮะบางพลีนี่เองเนาะสมุทรปราการใช่ไหมครับนะฮะดูคลิปพี่แจ็คมาเยอะไหม เคยดูอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ดูจากเพื่อนมานะฮะเพื่อนมาทำอะไร
ก็จะมาเจาะแก้มมา
นะฮะคนไหนคนนี้นะฮะ สวยครับแก้มของเขามีลักยิ้มสวยมาก เลยอยากได้ลักยิ้มเหมือนกันใช่ไหมแล้ววันนี้พา สาวกระเทยมาด้วยใช่ไหม
ใช่
หรือว่าผู้หญิงแท้
ผู้หญิงเขาแปลงแล้ว
เราแปลงแล้วเหรอโทษนะเอ้ยนะฮะ หน้าเธอรถ10 ล้อเหยียบมันไม่เป็นไรเลยนะฮะเจาะโคตรยากเลยฮะ นะพี่ประเมินแล้วประเมินอีกครับนะโคตรยากเลยของเราครับน้องใจนะพี่ประเมินให้12นะฮะนะเราต้องใส่ให้ครบ1 เดือนนะครับนะฮะหน้าเราเป็นคนแก้มเล็กนะฮะเหมือนหนูตัวเล็กๆดำๆนะฮะหนูนาหนูนานะฮะโอเคนะพร้อมนะพร้อมนะครับมีผัวหรือยัง มีลูกแล้วหรือยัง สองคนเลยเหรอโอ้ยนะฮะไม่เอามาด้วยวันนี้ อ้าวไหนอ่ะนี่เหรอ ไม่ธรรมดาดูผัวหน่อยจะได้ออกทีวีด้วย ในคนนี้ชื่ออะไรผัวเรา น้องป๊อปนะฮะโอเค เอาละพร้อมแล้วแทงนะฮะลุยเลยเอามา ผ่อนคลายครับนะฮะครับนะฮะอย่าเพิ่งอ้าปากครับนะธรรมดาไปก่อนนะยาวๆไปก่อน ครับ ครับเธอเป็นคนแก้มบางนะฮะแก้มอย่างนี้นะฮะเจาะไปแล้วเป็นลักยิ้มเนี่ยมันจะสวยมากนะฮะ รับรองว่าเพื่อนๆแถวบ้านต้องอิจฉาเธอแน่นอนนะฮะเพราะว่าเธอจะมีลักยิ้มนะครับนะฮะครับนะฮะ ตัวนี้พอดีนะฮะครับ น่าจะพอดีแล้วน่าจะสวยครับนะฮะ หุบปากครับ เอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกสาวน้อยคนนี้ดูครับนะฮะ ว่าเธอจะเจ็บไหมนะครับนะฮะ เดี๋ยวปล่อยดูก่อนว่าพอดีไหม ยิ้ม โอเคเคี้ยวปากดู พอดีนะฮะพอดีมากเลยเอ้าจับกระจกดูครับนะฮะครับ หนึ่งข้างผ่านพ้นไปฮะหน้าตายังจะแล่มจ้ำอิ่มอยู่นะฮะครับนะฮะ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับนะฮะ ครับอีกข้างหนึ่งครับกับสาวน้อยคนนี้เลย นะฮะ อาปากครับ ครับพอดีอีกข้างหนึ่งนะฮะสวยครับนะฮะ โอเคครับหน้าที่ของพี่แจ็คก็จะเสร็จสิ้นลงแล้วครับนะฮะ 20% ครับนะฮะที่พี่แจ็คทำให้นะฮะส่วนที่เหลือนะครับนะฮะ 80% เราต้องดูแลให้ได้นะครับนะฮะครับนะฮะ อันนี้พี่จะล็อกอย่างแน่นหนานะฮะเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับเพราะเดี๋ยวไปหลุดกลางคันนะฮะครับยิ้มครับ เดี๋ยวก่อนนะทำไมดูแปลกๆวะ นะฮะ นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่สรุปหน้ากล้องให้ก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกของเธอนะฮะ เจาะแล้วเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม ไม่เจ็บนะฮะแน่ใจนะขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบาย นะฮะครับนะฮะเดี๋ยวอย่า